เดี๋ยววันนี้เรามาทำเจลว่านหางจระเข้นะครับผมได้มาเบิ่มเลยเนี่ย เนื้อเน้นๆเลยครับได้มาจากข้างบ้าน เดี๋ยวมาทำกันเนี่ยนะยังสดอยู่เลยแล้วก็เก็บใส่กระป๋อง แช่เย็นไว้ใช้ได้หลายทีเลยมาเริ่มกันเลยครับผม นี่ครับวิธีก็ ปอก ตรงที่มันเป็นหนามแหลมๆนะครับผมด้านข้างมันเอาออกไปเลย ปึ๊บ ค่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆสองด้านเลยนะครับผมเห็นไหม ปึ๊บ ตรงต้นมันต้นตอมันเนี่ยจะแข็งนิดนึง ทำเหมือนกัน สองข้างเลยครับผม ตัดอาจจะตัดตรงปลายมันออกไปนิดนึง เนี่ยตรงนี้ ตัดไปเลย แล้วก็ไอ้เศษพวกนี้ อย่าไปทิ้งนะครับเอาไปใส่ต้นไม้เป็น ปุ๋ยได้เพราะว่าในว่านหางจระเข้มีสรรพคุณ ทางวิตามิน มีประโยชน์มากสำหรับคนแล้วก็ ต้นไม้เช่นกัน อันนี้ด้านในนะครับผม ด้านใน ก็เหมือนกัน ก็ค่อยๆ เนี่ยฝานไปเลยครับผม ฝานไปเลย แต่มันก็จะมี เนื้อติดมาฝั่งนี้บ้างไม่เป็นไรเพราะเรามีเยอะอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ทิ้ง ใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยครับ เหมือนกล้วยอ่ะกล้วยเราก็ ใช้ได้ทุกอย่างทุกส่วนของต้นกล้วยใช้ได้หมดเลย ปั๊บได้ไปแล้วครับอุ้ยหลุดมือมันจะลื่นนะครับผมจับให้ดี จับให้ดีจับให้ดีแล้วก็มือเราก็นุ่มด้วยนะฮะมือเราก็นุ่มด้วยจริงๆใช้ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยโดยยืดเลยเนี่ย จะเป็นทั้งเส้นผม ใบหน้า มือหรือว่าแผลเป็น ทาบ่อยๆเนี่ยจางหายได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาขูดเนื้อเจลด้านในออกใส่ถ้วยกัน ก่อนที่เราจะขูดเนื้อเจลด้านในออกนะครับผม แนะนำให้ ล้างน้ำก่อน เพราะว่ามันมียางครับผม แล้วก็ยางบางคนก็จะแสบ บางคนก็ชินแล้ว ไม่ได้ แสบอะไรมากมายแต่เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ safety first ล้างไปเลยครับผม ล้างน้ำ จนมันรู้สึกว่ามัน หายเหนียวแล้วอะ เราก็จะได้ เจลด้านใน เอาไว้ใช้ประโยชน์ โดยที่ ยางก็ หลุดลอกออกไปจากการล้างเนี่ยประมาณอย่างน้อย 50-60% นะครับคงออกไม่หมดหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพอเราได้เนื้อเจลข้างในมาเสร็จปั๊บเนี่ยเราต้อง วางทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งก็คือมันยังใช้กับผิวหน้าผิวกายเส้นผมเราไม่ได้ทันที ต้องพักทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเรามา ทำต่ออีก2กิ่งครับผม <laughs> อันนี้กิ่งเบ้อเริ่มเลย โอ้โหหนาประมาณ2 นิ้วครึ่งอ่ะ อันนี้ได้ใหญ่เลยครับผม นะ ไม่ใช่ว่าหายากนะฮะประเทศไทยนี่ว่านหางจระเข้นี่มีเกลื่อนเลย บางทีเราเข้าไปในบ้านใคร เราก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะว่าบ้านเขามีว่านหางจระเข้ด้วย ถามว่าทุกบ้านควรมีไหมแน่นอนครับทุกบ้านควรมีว่านหางจระเข้ปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่าประโยชน์มันเยอะเหลือเกิน ใช้ดูแลทั้งคนทั้ง ต้นไม้ เป็น วิตามินชั้นดีสำหรับต้นไม้ด้วยครับผม ปึ๊บ เจล ภายใน หนาตึ๊บเลยเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห ทำไปก็ ผิวของมือเราก็นุ่มไปด้วยเลย นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับ บางทีเราต้องระวังหน่อยเพราะมันลื่น ลื่นแล้วก็ เดี๋ยวมันจะไม่โดนแค่ ว่านหางจระเข้ <laughs> ใจเย็นก็ค่อยๆทำไปเรื่อย อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว อยากจะทำพร้อมกันเลย3กิ่งเพราะว่า จะได้เก็บเอาไว้ได้ใช้ได้เลยทีเดียวยาวๆ ผมเดี๋ยวพอเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราก็ ล้างแล้วเราก็ เอาเฉพาะเนื้อเจลข้างในใส่ถ้วยไว้ แล้วก็เก็บเอาไว้แช่ตู้เย็น มาบ โอ้โห นุ่มมือด้วยนะ ใครที่ยังไม่เคยลอง สัมผัสเจลของว่านหางจระเข้นี่ผมแนะนำเลยนะ มันเป็นฟีลลิ่งที่ดีมากๆอ่ะ มันจับแล้วมันนุ่มดีลื่นแต่ว่า แล้วยิ่งพอรู้ว่ามันมีประโยชน์กับเรามากแค่ไหนเราจะยิ่งชอบมันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปขูดเนื้อเจลใส่ถ้วยกัน นี่ครับขูดเนื้อเจลออกแล้ว ใช้นิ้วเราขูดอย่างนี้ก็ได้หรือไม่ก็ช้อน อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ ออกง่ายครับผม เราก็เอานิ้วเรารองด้านล่างไว้ มือจับให้มั่น แล้วก็ ขูดเอาเนื้อเจลออก ใส่ถ้วย มันก็มาทั้งเป็นก้อนแล้วก็เป็นน้ำนะครับผม ใช้ได้หมดเลย เห็นไหมฮะโอ้โหนี่ก้อนเบ้อเริ่มเลย นะ หนึ่งกิ่งหมด อันนี้กิ่งใหญ่แล้วเนี่ย กิ่งใหญ่เลย เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะกัดผิวหนังเราแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เรา ล้างยางมันออกไปแล้ว อย่างน้อยๆก็ 50-60% ของ ยางที่ติดอยู่กับ อาจจะหักออกไปก่อนก็ได้ที่ติดอยู่กับ กิ่งว่านมันนี่มันก็ออกไปแล้ว แต่ว่าไม่มีอันตรายต่อผิวหนังเลยนะครับผม อาจจะมีแสบๆบ้างแต่ว่าก็แค่นั้นนะ ไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายเลยมันไม่ได้กัดผิวหนังเรา ตรงกันข้ามมันบำรุงผิวเราด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า เราต้องพยายาม หลีกเลี่ยงสัมผัสยางมันโดยตรงเท่านั้นเองก็คือว่าสัมผัสครั้งแรกกับยางมันก็คือต้องผ่านน้ำก็คือเป็นการล้างมันในตอนแรกนะครับผม จะเป็นอะไรที่ดีที่สุด ผมลองดูแล้ว ครั้งแรกเลยล้างยางน้อยไปหน่อยแสบครับผม ตอนนี้เรารู้แล้วไงเราทำไปเราก็เรียนรู้ไป เนี่ยครับได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะไป ทำให้มันเป็นเจล โดยใช้มือเราเองนี่แหละครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง นี่ได้แล้วครับผม เห็นไหมครับ เจลเนี่ย ว่านหางจระเข้ ตอนนี้วิธีการเอาไปใช้ก็คือจะไปปั่นก็ได้หรือว่าเราจะใช้มือเราขยำไปเรื่อยๆนะครับอุ้ย <laughs> เด้งครับเด้งเด้ง ไม่ซีเรียส นี่นะครับผม ขยำไปเรื่อยครับผมให้มันเกิดเป็นเจลขึ้นมาเองตามธรรมชาติก็ได้ แล้วก็ จะเอาไปผสมกับ สูตรอื่นๆก็ได้นะครับผมใช้ได้หลายรูปแบบ แล้วก็ ข้อดีของมันคุณสมบัติของมันก็คือว่า ทำให้ผมนุ่มถ้าจะหมักผม ก็หมักได้ ทาหน้าก็ได้ ทาลำตัวก็ได้ คุณสมบัติมันเยอะมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำให้มันเป็นรูปร่าง ให้มันเป็นเจล คือขยำมันไปเรื่อยๆ เรามีเวลาครับเราก็ขยำไปเรื่อยๆ แล้วเสร็จแล้วเราก็ restore ครับ เก็บไว้ เก็บเอาไว้ใช้ แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ แต่ต้องรีบใช้หน่อยนะครับ เพราะว่าประมาณสัก 5 วัน 7 วันไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะส่งกลิ่นได้ ถ้าเราจะใช้มันแบบสดๆอะนะ ก็คือเอาไปใช้ประโยชน์ให้เร็วที่สุด แบ่งกับคนในบ้านหรือว่า เอาไปใช้งานในรูปแบบอื่นอะไรงี้ก็ได้ครับผม ตอนนี้ ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการใช้เจลของว่านหางจระเข้ก็มีเยอะแยะ สามารถเสิร์ชได้ใน YouTube เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราไปใช้ประโยชน์ได้เลย ประโยชน์มีมากมายเยอะแยะมหาศาลเลยครับสำหรับว่านหางจระเข้ ใครมีปลูกไว้ที่บ้านก็ ลอง หั่นมาสักกิ่งสองกิ่งแล้วก็ เอามาขูดเนื้อมันเอามาทำแบบนี้ดูนะครับผม โชคดีครับ เดี๋ยวโชว์วิธีการ ใส่ผมนิดนึง เนี่ยไหนๆเราก็มีอยู่ในมือเราแล้วเราก็ ปาดไปเลยครับผม เนี่ยครับ ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างออกทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีเราก็ล้างออกไม่มีพิษมีภัยเลยครับผม สบายสบาย <laughs> ไหนๆก็ทำมาแล้วใช้ซะเลย นี่ครับนี่ค่อยๆปาดไปเรื่อยๆค่อยๆขยำไปครับไม่ต้องรีบให้โดนทั้งเส้นผมแล้วก็ให้โดนทั้งหนังศีรษะนะครับผม ผมก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่อง ผมอยากจะให้มันกลับมาเงางามอยากให้มันกลับมาดกดำเหมือนตอนวัยรุ่นอีกสักครั้งหนึ่ง ก็จะพยายามใช้สูตรธรรมชาติลองไปเรื่อยๆแหละครับผม <laughs> เดี๋ยวหมักทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวได้ความรู้สึกที่ นุ่มนวล นะครับผม มันต้องทำเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าอยากจะทาหน้าก็ทาได้นะครับผมทาหน้าแล้วก็ ทาทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ไปล้างได้เหมือนกันประโยชน์มหาศาลครับผม ลองใช้ดูลองทำดูครับ